โอเค คุณอ่านอายุเท่าไหร่คะ
<laughs> ร้อนตัว
30ครับผม
อือหือ
คุณอ่าน 30 ทำงาน
ทำอาชีพอะไรคะ
นะครับ
ทำอาชีพอะไรคะ
อาชีพเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับ
พนักงานออฟฟิศอ่ะคุณอ่านเล่ามา
เออ พอดีผมมีแผนว่า ผมคบกับแฟนมา14 ปีแล้ว
อืม
อืม
ผมมีแผนว่า เรามีแผนไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วผม ก็
จะขอ
กะวางแผนเซอร์ไพรส์ขอเขาแต่งงาน
เออ
เอาเรื่องดีๆมั่งเว้ย
คุณอ่านแฟนเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เป็น แต่เป็นผู้ชายครับไอ้ผู้หญิงครับ
อ๋อเอ้ยอัน ตั้งสติอัน
อ่ะ
เอาไป
ผู้หญิงนะ
แฟน
ครับ
โอเคโอเค
เอออ่ะโอเคแล้วไงต่อ
ตกใจหมด
คนลุก
แล้ว ก็วางแผนกับเซอร์ไพรส์เล็กๆอะไรเงี้ยให้เขาประทับใจแบบเป็น
อืม
ความทรงจำที่ดี
เออ
อ่าฮะ
แต่ทีนี้ผมเพิ่งไปตรวจว่าผมเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ผมก็เลยลังเลว่าผมควรจะ ทำมันดีไหมจะขอเขาดีไหม
โอ้
ผมกลัวว่าผมจะ สู้แล้วไม่ชนะแล้วมันจะกลายเป็น ความทรงจำที่ไม่ดีให้แก่เขาอะครับ ผมเลยปรึกษา
โอ้โหแม่งหั
แล้วแกก็เอาความทรงจำนั้นมาให้พวกฉัน
กมุมชิเป่งเลยแล้วเนี่ยไอ้นี่
อ่านเหมือนหนังหักมุมเลยอ่
ครับผม
อะไรนี่
ะ
<laughs>
ก็ไม่ไหวด้วยอีต้นหอมเนี่ยเป็นคนเนี่ยโอ้ยไปกันหมดแล้วเนี่ยลูกกอล์ฟก็ไปคุณอั๋น
ก็ ครับ
คุณทำดีเจตอนนี้เสียน้ำตาหมดแล้ว อ่า
ผมครับ
กำลังคิดว่ามันจะเป็นเรื่องดีๆของวันนี้เนอะเรากำลัง จะคิดช่วยกันวางแผนเนอะว่าแบบมันจะทำยังไงดีเนาะ เอางี้เดี๋ยวให้ลูกกอล์ฟกับต้นหอม ได้ทำใจนิดนึงคุณอ่านเรามาคุยกันก่อน
ครับ
คบกันมากี่ปีแล้วนะ
14นะครับ เข้า15แล้ว
14ตัวเขารู้ยังฮะเรื่องนี้
เขารู้ว่าผมเป็นโรคใช่ไหมรู้ครับรู้เขาก็ดูแลผมอยู่
อืม ถ้าถามผมนะ ถ้าเป็นผมนะ
ครับ
ผมทำว่ะ
อืม
ไม่รู้ดิผมรู้สึกว่า
ผมก็อยากจะทำผมอยากทำมาก
เออ จริงคุณอั๋นมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเราไม่ทำอ่ะ มันก็จะเป็นอีกหนึ่งอย่างในชีวิตที่เราไม่ได้ทำมันอ่ะนึกออกปะ
ครับ
แต่ทีเนี้ยเป้าหมายของการเซอร์ไพรส์หรือว่าการคุกเข่าอะไรตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่เพื่อที่จะมีงาน แต่งงานจริงๆอ่ะนึกออกไหม
อ่า ครับ ครับ
เราอาจจะไม่ได้คุกเข่าเพื่อแบบ ขอเขาแต่งงานกันนะอะไรเงี้ยแต่ มันอาจจะเป็นการคุกเข่าเพื่อแบบ มอบแหวนสักอันนึง ให้เขาไว้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม ให้เขาได้รู้ว่าเขาคือคนที่เรารัก มากที่สุดแล้วในชีวิตเนี่ย แค่นั้น
ถูกต้องครับ ถูก
แค่นั้นพอ เราไม่ได้ต้องการงานแต่งงานนึกออกปะ
ครับ
เราต้องการแค่จะบอกเขาว่า เรารักเขา เป็นผมผมทำ
ที่สุดผมรักเขาที่สุด
เออแค่นั้นแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่า มันจะเป็นความทรงจำที่ไม่ดีหรือเปล่าเพราะผมเชื่อว่ามันจะเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา
ผมกลัวแล้วเขาจะเสียใจ
มันน้ำตาที่มันออกมามันไม่ใช่เพราะความเสียใจหรอกโอเคมันอาจจะมีความเสียใจปนอยู่มีความผิดหวังมีความอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า ผมว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นความทรงจำที่ดีนะ
ครับ
อืม เพราะนึกออกใช่ไหมเราไม่ได้ต้องการผูกมัดอะไรอะเราแค่ อยากจะบอกเขาแค่นั้นเองแล้วก็ ผมว่ามันจะเป็นความทรงจำที่ดีของเราสองคนเลยว่า วันหนึ่งเรารักกันมากขนาดเนี้ย ปัญหาอะไรก็แล้วแต่มันเราต้องผ่านไปได้อะนึกออกปะ
ครับ
เออเดี๋ยวเพิ่งไปคิดถึงตอนจบเอาคิดถึงตอนนี้ก่อนตอน
คุณอ่าน
ตัวนี้ก็
ไคลแม็กซ์ก่อน
พยายามทำให้มีความสุขที่สุด
เออ
ค่ะ
จริง
คุณอ่านขา
ครับครับผม
แล้วก็ขอถามเพิ่มนิดนึงคือตอนนี้ที่ไปตรวจเจอมาเนี่ย ล่าสุด สภาพอาการอะไรเงี้ยเป็นยังไง
ถ้าอาการผมรู้สึกว่าผมตัวเองดีขึ้นนะจากที่เมื่อก่อนไอเยอะมาก
ๆอืม
ผมเป็นที่ ลำไส้ใหญ่กระจายมาปอดกับตับ
อือหือ
จากที่ผมไอหนักคนนี้ผมรู้สึกว่าผมไอน้อยลง
อืมอืม
อือหือ
ถ่ายเป็นเลือดอะไรเงี้ยผมแทบจะไม่ค่อยถ่ายแล้วไม่ค่อยถ่ายเป็นเลือดแล้ว
แล้วไปเมื่อไหร่ฮะมีแผนว่าจะไปเมื่อไหร่ฮะญี่ปุ่น
ตุลาครับ
ตุลานะ
ปลายตุลาครับ
อืมอืม
ว่าจะไปดู ใบไม้เปลี่ยนสี เป็นครั้งแรกที่เราจะไปกันสองคน
อืมทำไปเถอะทำไปเถอะ
ทำไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูแลเองตอนนี้ไหวอยู่ไหวอยู่ คือผมเข้าใจอ่ะผมเข้าใจเพราะว่า คุณแม่ผมก็ เสียเพราะมะเร็งเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมจะมีภูมิต้านทานค่อนข้างเยอะ แต่ว่า อาการผมว่ายุคนี้มันต่างจากยุคที่คุณแม่ผมเป็นเยอะอันนั้นมันสิบกว่าปีแล้วมันมีหนทางเยอะแยะมากมายซึ่งผมว่าคุณอ่านเองอะตอนเนี้ย กำลังใจมันก็โอเคอยู่ถูกป่ะ
ถูกครับในกับ
โอเค อ่ะลูกกอล์ฟมาแล้วคุณอ่ะลูกกอล์ฟจะฮึบแล้วก็คือลูกกอล์ฟรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้ ไม่รู้มันจะช่วยหรือเปล่านะคะแต่ขอบคุณคุณอั๋นที่โทรเข้ามาในรายการพุธทอล์คพุธโทรแล้วก็ลูกกอล์ฟรู้สึกว่าเราอาจจะเป็นกำลังใจเล็กๆ3คนในห้องส่งนี้อะไรเงี้ยที่จะส่งไป
ขอ อนุญาตได้ไหม วันที่ผมนึกผมวันนั้นผมนอนให้คีโม
ค่ะ
อืม
ผมรู้สึกเหงา
อืม
ผมเลยพิมพ์ inbox มาฝากเรื่องไว้กับพุธทอล์คพุธโทรด้วยครับ
อืมอืม
ผมคิดถึงกำลังใจจากพี่ๆทั้งสามคนเงี้ยครับ
อืม อืมอืมอืมดีใจดีใจ
โอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่นึกถึงเราแล้วก็ส่งข้อความมาแล้วก็เราจะขอเป็นกำลังใจเล็กๆให้แล้วกันนะคะเป็น3คนตรงนี้บวกกับคนฟังในทางบ้านทั้งทางวิทยุทาง
เว้ย อืม
YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะคะเราทุกคนเป็นกำลังใจให้กับคุณอั๋นแล้วก็อยากให้คุณอั๋นแบบเข้มแข็งแล้วก็ขอให้คุณอั๋น ไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยแล้วก็ทำในสิ่งที่อยากทำแล้วก็ขอให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดีให้มันเป็นความทรงจำที่ดีนะคะอยากให้รู้ว่าตอนนี้มีคนมากมายเป็นกำลังใจให้กับคุณอั๋นนะคะ
อืม คุณอ่านต้องสัญญากับเราว่าต้องทำนะ
ครับผมจะทำ
เออหาแหวนสักอันหนึ่งนะแล้วบอกเขาว่ารักเขาแค่ไหนแค่นั้นพอ
นะคะคุณอั๋นให้คุณอั๋นมีพลังในทุกๆวันนะคะโอเค
ครับ
อยากฟังต้นหอมไหมเพราะต้นหอมไม่ไหวแล้วตอนนี้ต้นหอมก็มันควบคุมสติไม่ได้แล้วตอนนี้ไปหนักเลยคุณอั๋น
ขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอโทษทีนะต้นหอม
ไม่เป็นไรครับ
โอเคนะ
เข้มแข็งคุณขอให้คุณต้นหอมเข้มแข็งแล้วกันครับ
เออเต้นเข้มแข็งเว้ยอ่านยังเข้มแข็งเลย
คุณอ่าน
เออ <laughs> นี่ไง ร้องหนักเลย อย่าร้องสิอ่านเขายังไม่ร้องเลย เออ
ไม่ เจ๊เราไปละ
เจไปละ นะคุณอ่านสัญญากับพวกเรานะต้องทำให้ได้นะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ
ครับผมสัญญาครับ
โอเค
แล้วก็ถ้าแฟนคุณอั๋นได้ฟังอยู่ เราสามคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอให้พลังแห่งความรักครั้งนี้มัน
อืม ขอให้มันรักษาทุกอย่างได้จริง
นะแล้วก็ให้มันช่วยให้คุณแบบผ่านอะไรร้ายๆไปอย่างน้อยก็ให้มันบรรเทา
ๆอืม
ให้มากที่สุดนะคะ
เอ้ย ยุคนี้หมอเก่งขึ้นเยอะมากจริงๆคุณอันคุณอันก็น่าจะรู้เนาะเข้าการรับการรักษาอยู่อะไรเงี้ย
<laughs> หมอก็ดีครับเก่งครับหมอเก่ง
มัน เออมันทุกอย่างมีความหวังเสมออยู่ที่ใจเรา
นะ
ผมยังถามหมอเลยว่าหมอครับผมเส้นผมผมจะร่วงไหม
อืม
หมอบอกว่าคุณดูหนังเกาหลีมากไปหรือเปล่า
<laughs> ใช่ใช่คุณอันอย่างน้อยวันนี้สัมผัสได้คุณยังเข้มแข็งมากๆเราจะอยู่กับคุณอันเราจะเป็นกำลังใจให้คุณอันตลอด
ครับผมครับ
นะ
คุณอ่านส่งภาพมาใน
ครับ
inbox พุทธอล์คพุธโทรด้วยนะวันที่แบบไปขออะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับได้ครับ
วันที่ให้ที่นะบอกความรักกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ
นะ
ผมยึดคุณเผือกเป็นไอดอลผมเลยนะครับ
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลย
<laughs> ครับผมครับ
นะ
ได้ค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณหนานค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับครับ
ครับอ่ะเดี๋ยว
เบรกเหอะขอเบรกเหอะ
แม่งตอนแรกคิดแม่งเอ้ยเรื่องดีเว้ยเดี๋ยวมาช่วยกันวางแผนเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยเอะใจแล้วบอกเรื่องดีคุณอ่านเงียบนิดนึงแบบ
เบรกเหอะ
โอเคเบรกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกลับมากับพุทธทอล์ก
พุทโธ
อย่าลืมโทรนะคะ
พุท